สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมลานของพี่ปรารถนานะครับ อยู่เขาแก้วอ่าวลึกนะครับ เมืองกระบี่ งานนี้ผมส่งมอบรถ ตักของ XCMG รุ่น LW 330K นะครับแขนสั้น มาจำนวน 1,000 นะครับจากที่มีเดิมอยู่แล้ว LW 180 นะครับ ก็เพิ่มเป็นคันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าที่นี่จะได้วันหลายตันนะครับ คุ้มค่า ตักครั้งหนึ่งคุ้มค่าเลยนะครับ เห็นได้ครับ ตักแต่ละครั้งได้ประมาณ ตันกว่านะครับ ตัวนี้เป็นบุ้งกี แบบแขนสั้นนะครับ เสริมไปนิดนึงปกติรุ่นนี้เราจะออกแบบไว้ ตัก หินดินทรายนะครับ จำนวน ความจุปริมาตรประมาณ2คิวนะครับแต่ว่าพอใช้ตัวนี้ก็เลยเราต้องเสริมบุ้งกีให้หน่อย ก็อยู่ประมาณ 2.2 ถึง 2.5 คิวนะครับเสริมบุ้งกีมาให้แล้วนะครับ แต่ถ้าแขนยาวตัวนี้ LW 330K หรือว่าปัจจุบันนี้เป็น XC 938K นะครับ ตัวนั้นจะ ความจุอยู่ที่ประมาณ3คิวนะครับยกแขนได้สูงประมาณ 4.6 เมตรนะครับส่วนตัวนี้นี่ยกแขนได้สูง 4.1 เมตรนะครับ ถือว่าตักใส่รถ10 ล้อได้สบายนะครับ10 ล้อตัว4 เมตรแต่อาจจะต้องมีแรมนิดหนึ่งนะครับแต่ที่นี่ไม่เป็นห่วงนะครับเพราะว่ามีมุมต่างระดับประมาณ8 เมตรนะครับ นะครับ รถใหญ่ นะครับ ตักได้เยอะแข็งแรงนะครับอย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจจะเพิ่มรถตักนะครับโทรมาหาผมที่เจน XCMG OCR Thailand นะครับโทรมาที่เบอร์ 086-4914246 นะครับหรือเซฟเบอร์นะครับไม่ต้องโทรก็ได้ทักไลน์มาเลยนะครับ เซฟเบอร์ผมที่เบอร์ 086-4914246 นะครับเซฟปั๊บ ถ้าเปิด สาธารณะไว้ก็จะขึ้นไลน์ของผมนะครับทักมาได้เลยนะครับผมพร้อมให้ข้อมูลนะครับการซื้อขายรถรุ่นนี้ก็ไม่ยากนะครับเราสามารถจัดไฟแนนซ์เองได้นะครับไม่ต้องพึ่งสถาบันการเงินนะครับเริ่มดาวน์ที่ 20 หรือ 30% นะครับผ่อน ได้สูงสุดประมาณ36 งวดนะครับ ก็เรามี หลายรุ่น หลายขนาดให้ท่านเลือกนะครับเล็กสุดของเรา ขนาด1คิวนะครับ1คิว 1.1 คิวนะครับ 1.6 คิวนะครับ2คิว 3คิวนะครับ4คิว5คิว ตัวใหญ่สุดของเราอยู่ประมาณ เฉพาะตัวรถหนักประมาณ 23.5 ตัน นะครับใหญ่สุดตัว 770 นะครับณปัจจุบันนี้เราเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ เครื่องจักรของ XCMG นะครับอันดับ 1 นี้น่าจะเป็นของสหรัฐนะครับอันดับ 2 น่าจะเป็น ของญี่ปุ่นนะครับตอนนี้อันดับ 3 นะครับเครื่องจักรใหญ่ ที่ใช้ในธุรกิจต่างๆก็คือXCMG นะครับซึ่งผลิตจากเมืองจีนนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ 3 ของโลกแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถเครน ของ XCMG ตอนนี้เป็นอันดับ 1 ของโลกนะครับยอดขายนะครับแล้วก็จำนวนผู้ใช้นะครับก็ เรา ไม่ได้ขาย เยอะอย่างเดียวนะครับเรามีการบริการ หลังการขายที่ดีด้วยนะครับเหมือนภาคใต้เราจะมีประมาณ10ทีมที่ทีมช่างที่วนเข้าไปนะครับ ศูนย์บริการของเรามีหาดใหญ่ นะครับ มีชลบุรีนะครับแต่จริงๆแล้ว ช่างของเราสามารถออกไปดูแลทุกท่านได้เกือบทุกพื้นที่นะครับเพราะเรามีรถโมบายนะครับช่างเราจะเข้ามาดูแลได้เยอะนะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรเราช่วยได้หมดนะครับ รุ่น เข้ามาเรื่องรถตัก รุ่นนี้บ้างครับ LW330K นะครับปกติจะใช้อยู่ใน โรงงานใหญ่ๆนะครับไม่ว่ายูนิวานิช ไทเทโลหรือโรงงานอื่นใดที่อ้างไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ก็ใช้ของเราอยู่นะครับ1ราคาถูกกว่าที่อื่นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ2คุณภาพและการบริการหลังการขายที่ดีนะครับ ถ้าท่านเลือกแล้วอย่าลืมนะครับโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ 086-4914246 นะครับเจน XCMG OCR Thailand ครับผม